ด้านบนเนี่ยจะเป็นของเมืองลับแลทั้งหมด และ
ครับ
ที่ข้างบนที่เจดีย์ใช่ไหมครับ สมัยโบราณนะสมัยก่อนนะเป็นป่าเป็นดงครับ จะมีแม่ชีทั้งหมดนะครับ แม่ชีใส่ชุดขาวนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อืม
นี่ครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหม
ผมว่าเขาทุกคนนะก็มาไหว้หลวงพ่อองค์นี้ทุกคนมาทำความดีนะครับเขาเห็นเรานะครับ
ครับ
เขาก็จะ เหมือนอีกชั้นหนึ่ง เขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขาหรอก
ครับ
เขาก็จะอวยพรอวยชัยให้เรานะครับ
อืม ครับ
แต่ผมนะก็จะเป็นคนนอกคอยดูแลให้ ผมก็จะอวยพรให้อีกทีครับ ด้านนอกนะครับเป็นตัวแทนของเขานะครับ
อื มครับ
เรามาเนี่ยเขาเห็นเราแน่นอน เพราะเราเข้ามาในเมืองเขาแล้วนะครับ
โอ้
เขาอยู่อีกเมืองเขาอยู่อีกบุตรก็เหมือนอย่างนี้ครับ อย่างเนี้ย
ก็จะเป็นเหมือน
ที่โล่งกับที่คืออย่างเงี้ยครับคนละชั้นกันนะครับ
ครับ
คนละชั้นกันนะครับนี่คนละชั้นแล้วนะครับ
อืมครับ เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ อีกมิติหนึ่งแต่เขาเห็นเราแน่นอน
อืม ครับ
เขาเห็นเราแน่นอนแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
แต่เราไม่สามารถที่จะเห็นเขาได้นะครับ
อืม
ครับผม เพราะที่นี่ครับ จะเป็นที่ก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดินแดนพระพุทธศาสนาตำนานเมืองลับแลนะครับ
ครับ ครับ
ที่นี่นะครับ
อืมที่นี่คือตำนานเมืองลับแลเนาะ
ใช่ครับ
อืม ผมว่าแล้วทำไมผมรู้สึกขนลุก
ใช่ครับ ทุกท่านเข้ามาที่นี่ครับ ผม เข้ามาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับเขาบอกว่าอากาศร้อน
ครับ
พอลงมาที่เนี่ยทุกท่านเขาบอกว่ามันเย็นชื่นใจ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะมีพระพุทธรูปองค์นี้ เขาคิดว่ามีแค่รูปปั้นกับวันทองแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ลงมาแล้วไม่ใช่นะครับทุกท่านมาเห็นแล้ว
ครับ
ดีใจกันมากครับนี่ครับ เข้ามาก็ท่องสนั่นถ้ำเลยนะครับเนี่ยครับ
อืม โอ้เข้ามาสวดมนต์กันเนาะ
ใช่ครับ รายการ เรนนี่ครับมา 120 คนนะครับ มาที่นี่ครับ
อ๋อ
มาที่นี่นะครับ ไม่คิดว่าที่นี่มีอะไร มาแค่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมพาเข้ามา เขาบอกเขาดีใจมาก ท่องสนั่นถ้ำเลยนะครับ ที่นี่นะครับ
ก็คือหมายถึงว่ามีรายการช่องส่องผีมาใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่นะครับ
อ๋อ ที่นี่เงียบมากเลยเนาะ
ใช่ครับเงียบสงบนะครับ
โอ้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณถ้ำอีก
ก็
เป็น
ตันหมดแล้วนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
ก็เป็นอีกเขาขาดครับ แล้วก็จะมีอีกเขาลูกเขาหนึ่งนะครับ
ครับ
เขานี้เขาเรียกว่าเขาขาดแล้วนะครับ
อ๋อนี่คือตรงนี้คือเรียกเขาขาดแล้ว
ใช่ครับ
อืม เงียบสงบจริง
ใช่ครับ เงียบสงบนะครับ
ๆอืม ครับก็คือพี่ก็อยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหม
ใครครับ
พี่ตัวพี่เองอ่ะ
ผมนะครับ ผมก็อยู่ที่เนี่ยครับ ก็คนหมู่5ผมชื่อสมบูรณ์เขียวคงนะครับ ในนามผมเขาพระศรีนะครับ ก็เป็นกรรมการป่าชุมชนที่นี่ ดูแลป่าที่นี่ทั้งหมด160ไร่กับ2งานนะครับ ผมขึ้นมานี่ก็มาช่วยหลวงพ่อทำความสะอาด แล้วก็สายตาผมก็มาดูป่าชุมชนด้วย เพราะช่วงนี้มันหน้าแล้งแล้ว อาจจะเกิดไฟป่าลุกขึ้นได้นะครับ เพราะว่าธรรมชาติของเราที่เนี่ย มันก็ดีนะครับ ถ้าเกิดไฟป่าเมื่อไหร่นะครับ ธรรมชาติก็จะสูญเสียครับ ที่นี่จะมีดอกไม้ให้เราดูชมหลายอย่าง แต่ต้องมาหน้าฝนนะครับ หน้าฝนจะสมบูรณ์แบบมากครับ ต้นไม้ต้นไร่เราจะมีเยอะนะครับเนี่ยครับ
อืม ครับฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะมานิดนึงนะครับ
ครับฝากถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ผมอยากให้เชิญชวนทุกท่านครับ มาไหว้หลวงพ่อสังสินเพชร ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็มีเยอะ ผมอยากให้ทุกท่านได้มาชมกันนะครับ อยากให้เขามาชมกันเองนะครับ
ครับ
ผมอยากฝากเข้ามาให้ทุกท่านเข้ามาเลยนะครับ มาชมได้
ก็คืออยู่ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรครับที่นี่
ที่นี่คือตำบลอู่ทองครับอำเภออู่ทองตำบลอู่ทองครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
วัดเขาพระศรีสันเพชรนะครับ
อืมครับถ้าเกิดมาแล้วจะเจอพี่ทุกวันไหมหรือว่ายังไง
ครับผม ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์เจอผมนะครับ วันธรรมดาผมก็จะมาช่วงจังหวะเที่ยงนะครับ
อ๋อ ครับ
เสาร์อาทิตย์รู้ว่านักตฤกษ์เจอผมแน่นอนนะครับ
อ๋อครับของพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับผม ผมชื่อสมบูรณ์เขียวพวงนะครับ
อ๋อครับก็ใครที่มาก็สามารถมาติดต่อกับพี่สมบูรณ์เขียววงได้นะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ